Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ Android TV ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android
พลุที่ตระการตานี้มีอะไรที่ดึงดูดคนนับพัน ราวกับแมงเม่าบินเข้ากองไฟ มีไม่กี่คนเท่านั้นที่จะเดาออกว่างานแสดงแบบนี้ต้องใช้งานหนักมากแค่ไหน การประสานท่วงท่า สารเคมี และอันตราย เบื้องหลังการถ่ายทำนี้จะพาไปชมการแสดงพลุไฟครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ที่แสดงให้เราเห็นว่าพลุไฟเป็นส่วนผสมของศิลปะและวิทยาศาสตร์ที่ลงตัว เช้าวันเสาร์ที่ 18 มกราคม ครอบครัวพลุกรุชชีที่โด่งดัง กำลังจัดการแสดงอีกรายการหนึ่ง สถานที่คือกรุงวอชิงตันดีซี วาระก็คือการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี ขั้นแรกก็เริ่มจากเครื่องยิงพลุ 1 เครื่องต่อ 1 ดอกที่จะจุด แต่ละดอกจะถูกวางไว้ในที่รองที่อัดแน่นด้วยทราย ช่างไพโรเทคนิคของกรุชี่ 40 คนได้รีบเร่งจัดเตรียมงานแสดงนี้ขึ้นมาภายใน 4 วัน
เอาเรากลองตามผมมาเลย
กล่อง1 2 3 นิ้ว จากนั้นตำแหน่ง 304
แต่ละดอกจะมีขนาดแตกต่างกันตั้งแต่เส้นผ่าศูนย์กลาง 2 ถึง 12 นิ้ว รวมทั้งหมด 32,000 ดอกที่จะถูกปล่อยออกมาในคืนนี้ในการแสดงให้ชม 12 นาที
เราจะต้องใช้เวลาหลายพันชั่วโมงเพื่อจะวางแผนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุกอย่าง ในการนำออกแสดงในคืนนี้ ซึ่งเราหวังว่าจะประสบความสำเร็จอย่างสูงมาก
สิ่งที่พวกกรุชี่ได้วางแผนไว้ไม่เคยถูกทดลองมาก่อน จะมีการใช้ระเบิด 65,000 ปอนด์มากพอที่จะส่งของหนัก 100 ปอนด์ไปรอบโลกภายใน 1.5 นาที
มันก็จะน่าทึ่งมาก ถ้าคุณมีจุดชมวิวนะครับ ซึ่งคุณจะต้องเห็นไปทั่วเมืองได้ คุณจะเห็นพลุจุดขึ้นมาจากที่ต่างๆ จะมีอะไรมากมายบนท้องฟ้า ผมห่างไป 12 เมตร
ฟิล กรุชี่วัย 34 ปี ออกแบบงานแสดงในคืนนี้และเป็นผู้ควบคุมการผลิต
ใช่แบรี่ นี่ฟิลกรุชชี่นะ ผมมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเส้นหนึ่งจากตำแหน่งหนึ่งนะแต่ตอนนี้
เขาคือผู้ที่รับผิดชอบกับความสำเร็จหรือล้มเหลวของงานแสดงคราวนี้เพียงผู้เดียว
คุณต้องจัดการปิดมันให้เรียบร้อยด้วย เมื่อคุณรู้ว่าท่านประธานาธิบดีกำลังมอง รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลาย สื่อ แล้วก็โทรทัศน์ ทำให้ยิ่งสร้างแรงกดดันมากขึ้น เราไม่อาจจะซ้อมได้ หรือว่าย้อนกลับไปใหม่แล้วบอกว่าเปลี่ยนตรงนี้หน่อย แล้วก็ลองตรงนั้นอีกที มันต้องดีเยี่ยมในครั้งแรก
ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เมืองทั้งเมืองก็จะสว่างไสวไปด้วยพลุที่ถูกยิงขึ้นมาพร้อมกันจาก10 ตำแหน่ง จนกลายเป็นงานแสดงพลุที่ยิ่งใหญ่ตระการตาที่สุดเท่าที่กรุงวอชิงตันเคยผ่านพบ พลุมีประวัติอันยาวนานมากว่า 1,000 ปีก่อน กล่าวกันว่าพ่อครัวชาวจีนผู้เฉลียวฉลาดคนหนึ่ง สังเกตหินดินประสิวจะช่วยทำให้เปลวไฟลุกโชนขึ้นเมื่อนำไปโรยใส่ และเมื่อผสมกับถ่านหินและปิดไว้ในปล้องไม้ไผ่ มันก็จะระเบิด เหมาะสำหรับใช้ในการขับไล่ภูตผีหรือฉลองปีใหม่ สูตรนี้ช่วยสร้างดินปืน ซึ่งนักเคมียังคงใช้ในพลุไฟทุกวันนี้
เยี่ยมมากเลย ในการสร้างพลุสิ่งแรกที่คุณต้องการก็คือความร้อน ดังนั้นนักเคมีจึงเตรียมส่วนผสมที่มีสารเคมี ซึ่งอุดมด้วยออกซิเจนและเชื้อเพลิง มันจะลุกไหม้เมื่อถูกจุดนะครับ ดูเยี่ยมเลย เป็นคุณสมบัติที่ดีบางประการของเคมี ในไฟมันจะเปล่งแสงออกมาเป็นสีที่พิเศษจริงๆ
เวลาที่ลุกไหม้ วัสดุจะระเหยขึ้นกลายเป็นแก๊ส ความร้อน และแสง สีของแสงที่ส่งออกมาขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของโมเลกุล และวิธีการที่มันปล่อยพลังงานเข้าไปในลำแสงสเปกตรัมที่เรามองเห็นได้
ตัวอย่างเช่น ถ้าหากคุณเพิ่มสารสตรอนเทียม ก็จะทำให้เกิดเปลวไฟสีแดงสด แต่ถ้าใส่ทองแดงก็จะได้สีฟ้านะครับ ใช่แล้วแบบนั้นล่ะ ถ้าคุณใส่อนุภาคขนาดใหญ่ของถ่านหิน คุณก็ได้สีทองและยิบระยับทีเดียว
ส่วนผสมที่เป็นสารเคมีอื่น เมื่อแพ็คเป็นชั้นๆในหลอดกระดาษบางๆ จะสร้างให้เกิดแต่ละสีต่างกันไป เวลาที่แต่ละชั้นเผาไหม้อย่างรวดเร็ว
มันเหมือนกับการดันอากาศออกจากแตร
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง 79 บาท ที่ doczilla.com
ส่วนผสมสารเคมีอื่นๆที่ถูกอัดแน่นอยู่ในบรรจุภัณฑ์ เวลาที่ถูกจุดระเบิดพร้อมกันก็จะออกมาเป็นเสียงดังปัง ดังนั้นถ้าหากว่านักเคมีพัฒนาวัสดุพวกนี้ แล้วก็นำมาให้กับผู้สร้างสารพลุ แล้วก็บอกว่าอ่ะนี่สีสันของคุณ เอาไปจุดเป็นสีบนท้องฟ้าเลยนะ นั่นก็เป็นการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์และก็ศิลปะ ทำให้งานพลุน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น
เหลืออีก 9 วันก็จะถึงงานแสดงในพิธีเข้ารับตำแหน่งที่กรุงวอชิงตัน และฟิลกรุชชี่กำลังเสริมสร้างขั้นตอนสุดท้ายของงาน ซึ่งซับซ้อนยิ่งกว่าที่ครอบครัวของเขาเคยทำมาก่อน
จินตนาการของเราบรรเจิดกับโครงการแบบนี้ สิ่งแรกที่ทำก็คือคิดถึงเรื่องของอารมณ์ อารมณ์นั้นเป็นยังไง ผมรู้ด้วยการฟังเพลง แล้วก็เฝ้าดูมันเป็นกราฟิกบนจอว่า ผมจะจุดพลุเท่าไหร่ แล้วก็อยากจะใช้ชนิดไหน เส้นสีเขียวนี่จะเป็นตัวแทนว่าเสียงเพลงนั้นจะเป็นยังไง ส่วนตรงที่เป็นยอดแหลมๆก็คือจุดที่เราจะใส่ลูกเล่นที่น่าตื่นเต้นเข้าไป ตรงช่วงขาลงก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะประณีตมากกว่า
การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะแบบนี้เป็นวิถีชีวิตการทำงานของครอบครัวกรุชชี่หลายต่อหลายรุ่น
ครอบครัวของเราสร้างสรรค์งานแสดงพลุไฟมานาน 5 ชั่วอายุคน ในตอนนี้ก็กว่า 135 ปีแล้ว ลุงของคุณปู่ผมเริ่มธุรกิจนี้ในเมืองแบรี่ ประเทศอิตาลี ในปี 1850 เขาได้ธุรกิจแล้วก็สูตรสำเร็จเอามาไว้ในมือของเขา
ชื่อเสียงของพวกเขาได้สั่งสมผ่านความสำเร็จมา อาทิงานฉลอง1ศตวรรษสะพานบรุกลิน งานฉลองครบรอบ 150 ปีของสถาบันสมิธโซเนียน งานสาบานตน 4 ครั้ง และอื่นๆอีกมาก ชายคนแรกที่ก่อตั้งงานแสดงระดับโลกนี้คือบิดาของฟิล คือจิมมี่ กรูชี่ จิมมี่ทำงานทางด้านการผลิตและแสดงมานานถึง 25 ปี แต่เกียรติยศของวันปีเหล่านี้กลับพังทลายลงในปี 1983 เมื่อเกิดโศกนาฏกรรม วันเสาร์หลังวันขอบคุณพระเจ้า จิมมี่กรูชี่และญาติวัย 19 ปีกำลังทำงานเพื่อสร้างงานแสดงที่กำลังจะเกิดขึ้นเมฆรูปเห็ดสีดำลอยขึ้นมาเหนือสารประกอบ ผสมผสานกันจนทำให้พลุไฟระเบิด
ในปี 1983 เราเกิดอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงที่ทำลายข้าวของของเราไปหมดนะครับ และยังฆ่าชีวิตสมาชิกในครอบครัวเราไป2 คนด้วย และหนึ่งในนั้นก็คือพ่อผมเองครับ
ในธุรกิจนี้คุณจะต้องใช้ชีวิตที่เสี่ยงต่อความหายนะทุกๆวัน ทั้งครอบครัวอาลัยต่อการสูญเสีย แต่จากนั้นพวกเขาก็จะเริ่มเดินหน้าต่อไป ในที่สุดพวกเขาก็สร้างโรงงานใหม่ที่บรูคฮาเวนในลองไอแลนด์ ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการออกแบบ
This facility is 98 acres.
โรงงานมีเนื้อที่ 98 เอเคอร์ สามารถจุดระเบิดได้มากกว่า 250,000 ปอนด์ ที่ที่เราผ่านในตอนนี้เป็นโรงเก็บระเบิดนะครับ แต่ละโรงจะแยกจากกันด้วยแนวกั้นขนาดใหญ่ที่ทำจากทราย เพื่อป้องกันคลื่นช็อคที่จะผ่านหลังหนึ่งไปยังหลังอื่นๆ
โรงเก็บนั้นแยกจากโรงผลิต ซึ่งเป็นที่ที่รวมงานอันตรายทั้งหลายเอาไว้ ที่นี่แหล่งใดๆที่อาจจะทำให้เกิดการจุดระเบิด จะต้องถูกกำจัดให้หมด
ภายในโรงงานนี้ไม่มีปลั๊ก ไม่มีที่เสียบไฟใช้งาน ไฟฟ้าทุกอย่างอยู่ด้านนอก อันที่จริงแม้เครื่องทำน้ำร้อนก็อยู่นอกตึก สวิตช์ต่างๆก็เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นสวิตช์ที่กันระเบิดพิเศษอีกด้วย ไฟฟ้าสถิตก็เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของเรา เราจึงใช้แผ่นทองเหลืองนี่รับเอาไฟฟ้าสถิตทุกชนิดไปแทน เราจะแตะแผ่นทองเหลืองก่อนจะเข้าไปโรงงาน สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องตอนนี้ก็คือพวกเขากำลังสร้างพลุไฟขึ้น กำลังประกอบขั้นตอนสุดท้าย โดยใส่ขั้วยกเข้าไป เพื่อที่จะได้สามารถยกพลุไฟออกจากกล่องเข้าไปใส่ไว้ในแท่นนั้นได้ครับ
กล่องสำหรับใส่แท่นนั้นหนาพอที่จะทดแรงระเบิดขึ้นสู่ฟ้าได้ แต่ก็บางพอที่จะระเบิดเมื่อขั้วภายในถูกจุดขึ้น และนี่คือส่วนผสมสำคัญของพลุทุกชนิด ผงสีดำจะต้องจัดการอย่างระมัดระวัง ประกายไฟเพียงแวบเดียวก็อาจจะทำให้ตึกถล่มได้ ในการประกอบขั้นสุดท้าย พวกเขาจะติดชนวนระเบิดเข้าไปกับกระสุนระเบิด จากนั้นถุงผงสีดำซึ่งช่วยเป็นแรงส่งจะถูกมัดไว้ด้านล่าง ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งพุ่งสูงขึ้นไปมากเท่านั้น
The firework itself
ตัวพลุเองนั้นซึ่งดู
actually looks something like this.
เหมือน แบบนี้จะมีดินปืนหรือว่าผงสีดำเป็นแรงส่งอยู่ด้านล่างนะครับ
Has a
ผงนี้ก็จะถูกโรยไปในแท่นยิง เมื่อจุดชนวนดินปืนก็จะลุกไหม้แก๊สร้อนที่ก่อตัวขึ้นก็จะดันออกจากแท่น เหมือนกับการยิงกระสุนออกจากปืนนั่นเอง
As the firework is tumbling up in the air,
เมื่อพลุไฟพุ่ง ขึ้นกลางอากาศ
a time
ชนวนก็จะเผาไหม้ไปเรื่อยๆ
around the center
ที่แกนกลางด้านในซึ่งเป็นดินปืนนั้นก็จะมีเกล็ดเล็กเป็นสิบสิบเกล็ดที่เรียกว่าดาวลุกไหม้เป็นสีต่างๆ เมื่อพลุนั้นพุ่งขึ้นไปบนอากาศสัก 150 เมตร แกนกลางก็จะลุกไหม้ และจากนั้นก็จะทำให้สิ่งที่อยู่ข้างในนั้นแตกกระจายออกมาเป็นสีต่างๆบนท้องฟ้า
จะต้องบรรจุเกล็ดพวกนี้ไว้ภายในพลุได้อย่างไร จึงจะเป็นตัวบอกถึงรูปแบบที่เราเห็นกันอยู่บนฟ้า
The exciting things we're seeing now in
สิ่งน่าตื่น เต้นที่เราเห็นตอนนี้ในพลุก็คือ
production in the air of
รูปแบบ
geometric patterns.
เรขาคณิต
We see hearts,
เราเห็นหัวใจ เห็นดาว และตอนนี้ก็เห็นเป็นตัวอักษร
การเขียนคำบนท้องฟ้าเป็นความฝันของช่างไพโรเทคนิคมานานหลายปี
เอาละบ๊อบเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจครับ
ใส่เข้าไปแล้วนะอ๋อดีมาก
โอเค
การจัดวางกระสุนให้ถูกทิศทางเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้คำที่ตั้งใจจะเขียนนั้นอ่านออกได้ง่าย
มันก็เหมือนกับที่เราเคยพูดกันมาก่อนเราจะต้องชั่งน้ำหนัก ดูแลเรื่องน้ำหนักให้ดีเอาละนะ อันนั้นมันจะต้องเป็นแบบนั้นน่ะ
อ๋อ
เป็นแบบนั้นใช่
ใช่ใช่ ใช่แล้ว
เป็นระนาบเดียวกัน แล้ว เวลาส่งตัวเนี่ยนานแค่ไหนเนี่ย
ต้องอาศัยการลองผิดลองถูกกันยกใหญ่
ถ้ามันผิดพลาดไปแม้เพียงนิดเดียวภายในพลุกว้าง6 นิ้วบนฟ้ามันจะขยายขึ้นเป็น100 เท่าเลยทีเดียว และนี่ก็คือเบื้องหลังของพลุที่เป็นตัวอักษรมีตัว N ตรงนี้นะครับกว้าง6 นิ้วมันจะระเบิดขึ้นเท่ากับสนามฟุตบอลเมื่อขึ้นสู่ท้องฟ้า
พลุตัวอักษรยังคงอยู่ในระหว่างการคิดค้น วันที่ 18 มกราคม ช่วงเย็น การตระเตรียมครั้งสุดท้ายสำหรับงานแสดง ตรวจสอบการใช้ไฟฟ้าเรียบร้อย และการสื่อสารก็พร้อมระหว่างแหล่งที่ยิงพลุไฟ เมื่อเวลาเที่ยงคืนใกล้เข้ามา ช่างเทคนิคของกรุชี่รอที่จุดยิงพลุ 10 แห่งรอบเมือง คำสั่งยิงจะมาจากศูนย์บัญชาการ ซึ่งตั้งอยู่สูงขึ้นไปบนตึกตรงข้ามแม่น้ำโพโตแมก
เราจะต้องทำให้ห้องนี้เงียบสนิทนะ คุณมีเวลาคุยกันแค่10 นาที และจากนั้นผมอยากจะให้ห้องนี้เงียบสนิทเหมือนกับในโบสถ์ในวิหารสำหรับลูชาปิโลนะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณ
ฟิลกรูชี่ติดต่อกับจุดยิงทุกแห่งอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในนาทีสุดท้าย
เขาไม่มีบริษัทเครื่องยนต์ตอนนี้หรอก
ข้างๆเขาก็คือคุณอาฟิลิกซ์จูเนียร์ ด้านหลังคือคุณย่าที่กำลังสวดภาวนาและขอให้งานแสดงนี้ปลอดภัย
เราจะไม่พูดกับเขาหรอกเพราะว่าเขาเงียบไปแล้ว
ตำแหน่งปัจจุบันเราจะกรอเทปกลับยืนรอเวลาจริง เอาละยิงเลย ยิงยิง ยิงเลย ยิงเลยมาริน เอาเลยมารินยิงเลย เอาละเชื่อผมนะ ตอน10 โมงผมจะให้คิวแรกนะ
ในช่วง 12 นาทีสั้นๆ วิทยาศาสตร์และศิลปะร่วมกันเพื่อสร้างความบันเทิงและแรงบันดาลใจ นี่คือสิ่งที่ทุกคนในห้องนี้มีชีวิตอยู่เพื่อทำให้ลุล่วง
ผมรักงานของผม ผมรักที่จะได้ยินเสียงตอบสนองจากฝูงชน ได้เห็นความสำเร็จ ที่ได้มองบางสิ่งบางอย่างจากหน้ากระดาษว่างๆเมื่อตอนแรกเริ่ม แล้วกลายเป็นความสมบูรณ์แบบ ไม่มีรางวัลใดจะเยี่ยมยอดเท่านี้อีกแล้ว
ในตระกูลกุชชี่ดินปืนวิ่งวนอยู่ในสายเลือด ความเลวร้ายของสงครามไม่ได้จบลงเมื่อสงครามสิ้นสุด มันยังคงฝังอยู่ในพื้นดิน รอคอยการค้นพบในรูปแบบของกับระเบิด และระเบิดที่ยังไม่ระเบิด วิทยาศาสตร์จะสามารถกำจัดเจ้าสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ นี่คือเทือกเขาอัลซาสในประเทศฝรั่งเศสที่เกิดเหตุการณ์ต่อสู้ครั้งนองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ในปี 1916 แล้วก็ 1917 ทหารเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสได้สู้รบกันที่นี่ บริเวณบนภูเขา แล้วก็มีผู้เสียชีวิต เกือบ 10,000 คนด้วยกัน
เกือบ100 ปีหลังจากที่ขีปนาวุธและปืนกลฆ่าชีวิตชายเหล่านั้นไป ผู้คนก็ยังต้องการความคุ้มครองดูแลให้พ้นจากอาวุธของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อีริก ชเนลเป็นสมาชิกของเดมิเนอร์กลุ่มผู้เชี่ยวชาญระเบิดชาวฝรั่งเศส หน้าที่ของเขาคือช่วยกำจัดยุทโธปกรณ์ที่ยังไม่ระเบิดณที่เกิดเหตุให้พ้นไปจากชนบท ส่วนใหญ่กลุ่มเดมิเนอร์จะนำอาวุธที่เก็บมาได้ไปไว้ในโกดังเช่นนี้เพื่อทำลายในอนาคต แต่ไม่ใช่ว่ากระสุนหรือระเบิดทุกชิ้นจะมาถึงที่นี่ได้ ระเบิดเยอรมันหนัก 50 กิโลกรัมนี้ไม่มั่นคงและเสี่ยงเกินกว่าจะขนส่งระยะไกลไปยังโกดังพวกเขาต้องหาแหล่งใกล้ๆเพื่อทำลายมันเสีย
เราต้องทำให้มันระเบิดใกล้ๆจุดที่พบนะครับ และตอนนี้ เราก็กำลังจะไป
ทางแก้ไขสถานการณ์ที่ยุ่งยากของพวกเขา คือหลุมใหญ่ข้างถนนที่เหลือทิ้งไว้จากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเอง ทุกวันผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้จะต้องเผชิญกับสิ่งที่แสนอันตราย แม้ว่าชเนลและเพื่อนของเขาจะได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี แต่สถิติก็ทำนายว่าจะต้องมีคนงาน 13 คนตายหรือบาดเจ็บในปีนี้ เกือบ 700 คนตายไปแล้วในหน้าที่นับตั้งแต่เริ่มหน่วยเมื่อปี 1946 มันเป็นงานที่อันตราย แต่ก็เป็นการกำจัดระเบิดที่น่าวางใจที่สุด และยังต้องอาศัยฝีมือมนุษย์ พวกเขาต่อสายชนวนมาจากระเบิดถึงระยะปลอดภัย พลาสติกถูกห่อหุ้มรอบๆระเบิด ชนวนระเบิดต่อสายแล้ว และพวกเขาก็พร้อม นับถอยหลัง ฝรั่งเศสกำจัดระเบิดไปได้อีกลูกหนึ่งแล้ว แต่ในประเทศนี้เพียงแห่งเดียวก็ยังมีระเบิดอีกนับเป็นสิบสิบล้านลูกให้กำจัดด้วยมือ และมันไม่ใช่แค่ปัญหาในฝรั่งเศส หลังจากปฏิบัติการพายุทะเลทราย ชาวอเมริกันเช่นเรโทบินก็ต้องช่วยประเทศคูเวตกำจัดขยะมรณะพวกนี้ เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมกิจกรรมพิเศษของกองทัพบกที่ช่วยกำจัดกับระเบิด ซึ่งต้องอาศัยฝีมือมนุษย์จัดการ
เรามีเครื่องตรวจโลหะอยู่ด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะตรวจสอบด้วยเคบาร์ซึ่งเป็นแท่งยาวหรือว่าท่อนเหล็กอะไรสักอย่าง คุณจะต้องกลัวอยู่แล้วเวลาทำงานกับระเบิดที่มันยังไม่ระเบิด คุณต้องกังวลว่ากำลังจะมองหากับระเบิดที่ซ่อนอยู่ หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นหรือเปล่า ในระหว่างปฏิบัติการครั้งหนึ่งเราได้พบกับระเบิดแบบที่เราไม่เคยพบมาก่อน ขณะที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งไปตรวจสอบ มันก็ระเบิดขึ้นมา กับระเบิดอันนั้นทำมาจากพลาสติก แล้วก็เจตนาทำให้แค่พิการ ไม่ถึงกับฆ่าคุณ มีหลายคนที่ยืนอยู่ข้างเจ้าหน้าที่คนนั้นในตอนที่มันเกิดเหตุ ก็เลยถูกสะเก็ดระเบิดปลิวเข้าใส่ทำให้บาดเจ็บกันไปมากมาย
ทั่วโลกมีกับระเบิดกว่า 600 ชนิดที่ใช้กันอยู่ แต่ละชนิดก็คือการผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายและความชาญฉลาด เมื่อออกแบบมาให้ค่า เจ้า Bouncing Betty จะกระโดดขึ้นมาที่ระดับท้อง แล้วโลหะก็แตกกระจายใส่เหยื่อเป็นชิ้นๆ กับระเบิดผีเสื้อขนาดจิ๋วนี้มาในแบบหลากสีทำให้เด็กๆสนใจ แต่ถ้าพวกเขาแตะมันจะทำให้บาดเจ็บด้วยระเบิดเหลว กับระเบิดต้านรถถังรุ่นใหม่นี้เป็นพลาสติกเกือบทั้งหมด แทบจะใช้วิธีเดิมๆตรวจหาไม่ได้เลย วิธีการค้นหาและกำจัดกับระเบิดแบบเดิมๆจึงถูกเก็บไว้ในอดีต การใช้มีดหรือแท่งเหล็กสั้นๆขุดลงไปที่ดินห่างจากความตายเพียงไม่กี่นิ้ว ยังคงเป็นวิธีเดียวที่เราจะแน่ใจได้ในการตรวจหาและกำจัดกับระเบิด
เฮ้ดิก มาดูนี่สิ
หุ่นยนต์ตัวเล็กของรัฐบาลกำลังสร้างวิธีใหม่ไฮเทคในการจัดการกับปัญหาสากลนี้
โอ้โอเค ถ้าเราทำได้ก็เยี่ยมเลยนะ ความท้าทายก่อนหน้าเราคือการสร้างเทคโนโลยีที่พยายามจะกำจัดภัยคุกคาม ซึ่งเกิดจากการระเบิดหรือว่าระเบิดที่ยังไม่ระเบิด และทั้งสำหรับทหารของเราที่ต้องเจอแบบนี้ในช่วงสงคราม และสำหรับผู้คนที่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปกับร่องรอยของสงคราม ซึ่งนานหลังจากที่สงครามสิ้นสุดลงแล้วค่ะ
หุ่นยนต์เช่นแอนดรอสช่วยเพิ่มวิธีใหม่ในการขุดและกำจัดระเบิดที่ฝังไว้ ผู้ที่พัฒนามันขึ้นมาสร้างตาให้มันมอง มีขาวิ่งที่พื้นขรุขระ และมือไว้หยิบฉวย แต่แอนดรอสยังทำอะไรไม่ได้ มันขาดคุณสมบัติที่จะทำให้ตัวเองสามารถตรวจจับระเบิดที่ฝังดิน บางคนบอกว่ามันขาดจมูก จมูกที่ดีเหมือนสุนัข สุนัขสามารถดมกลิ่นได้ดีกว่ามนุษย์หมื่นเท่า และพวกมันค้นหาระเบิดได้ดีกว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เรามีตอนนี้ ด้วยการดมกลิ่นหาระเบิดภายใน
อ๋อดีดีมากดีมากดี
เมื่อกลิ่นแรงพอ พวกมันจะนั่งใกล้แหล่ง นี่จะบอกครูฝึกได้ และพวกมันก็ถูกต้องเกือบทุกครั้ง แต่สุนัขเองก็มีข้อเสียเช่นกัน
ก็อย่างที่คุณคิดเรายากที่จะสื่อสารกับสุนัข คุณไม่รู้เลยว่าวันนี้มันจะทำงานได้ดีหรือเปล่า ทำให้เซ็นเซอร์ของคุณไม่ทำงานในวันนั้น ดังนั้นการใช้สัตว์ที่มีชีวิตจึงมีปัญหามาก ในแง่วิธีการของเราก็คือ เราจะสร้างเซ็นเซอร์เทียมยังไง ให้ทำงานเหมือนกับสัตว์จริง ๆ ได้ค่ะ
ผู้ตรวจสอบจากดาป้า เดวิดวอลต์และจอห์นคาร์เวอร์แห่งมหาวิทยาลัยทัฟส์เขากำลังที่จะทำเช่นนั้นได้ โดยการสร้างจมูกสุนัขเทียม
สุนัขไม่ได้มีวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อหากับระเบิด แต่ว่าสุนัขมีจมูกที่ดีเพื่อวัตถุประสงค์อื่นๆ ดังนั้นทางออกด้านชีวภาพที่เป็นผลมาจากวิวัฒนาการหลายล้านปี จึงเป็นตัวอย่างที่ดีในแง่ของการลอกเลียนเพื่อสร้างอุปกรณ์เทียม เพื่อให้ทำงานได้ดีเท่าๆกันนั่นเอง
จมูกเทียมนี้ได้แบบอย่างมาจากชีววิทยา ห่วงพลาสติกเซ็นเซอร์ขนาดจิ๋วจะมีปฏิกิริยากับกลิ่น เหมือนกับเครื่องรับขนาดเล็กในจมูกของสุนัข แต่ที่นี่ปฏิกิริยาจะถูกวัดด้วยแสง กลิ่นแต่ละกลิ่นจะสร้างรูปแบบต่างกัน เซ็นเซอร์จะถูกติดไว้ที่ปลายเส้นใยแก้วนำแสงที่บางเท่ากับเส้นผม และจะสัมผัสกับกลิ่นผ่านหลอดแก้วนี้ จากนั้นอุปกรณ์จะส่งสัญญาณไฟเข้าไปในคอมพิวเตอร์ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนสมอง มันจะแปลผลรูปแบบของแสง และตีความว่าเป็นกลิ่นชนิดใด จมูกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ทำอะไรคล้ายๆกันนี้
นี่ก็คือจุดที่การดมกลิ่นเกิดขึ้น นี่คือคุณลองนึกถึงรูจมูก และก็นี่คือตัวรับกลิ่นในจมูก รูปแบบของกิจกรรมที่เกิดขึ้นในเซ็นเซอร์ตรงนี้ เวลาที่ส่งผ่านแสงก็เหมือนกับการส่งผ่านข้อมูลโมเลกุลจากจมูก เข้าไปในเส้นสมองของคุณเป็นแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็รูปแบบนี้ก็จะถูกส่งผ่านไปยังสมองผ่านหลาย ๆ จุด และในที่สุดก็มีบางแห่งที่เราไม่ได้บอกว่านี่เป็นกลิ่นของดอกกุหลาบ หรือกลิ่นเมทานอลหรือกลิ่นกาแฟ
กลิ่นของเบนซินเป็นแบบนี้ เพื่อหากับระเบิด จมูกทัฟจำเป็นจะต้องมีความสามารถสูงกว่าประมาณ 1,000 เท่า แต่นั่นก็ไม่ไกลเกินเอื้อมของพวกเขา ทีมงานเชื่อว่าคงจะต้องใช้เวลาอีกราว 3 ปี กว่าจะทำได้
นี่คือความท้าทายและความยากทางเทคโนโลยี เราจะสามารถลอกเลียนสิ่งที่เกิดขึ้นในระบบชีวภาพด้วยวงจรไฟฟ้า โพลิเมอร์ และสารเคมีต่างๆ เหล่านี้ โดยไม่รู้แน่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ แต่ถ้าหากว่าเราทำได้ มันก็จะเยี่ยมไปเลย
หุ่นยนต์เช่นแอนดรอสสามารถใช้จมูกดมกลิ่น โดยไม่ต้องทำให้มนุษย์เป็นอันตราย พวกมันสามารถกู้ระเบิดร้ายแรงได้ โดยไม่ต้องอาศัยฝีมือของมนุษย์
Doxilla Streaming มีสารคดีใหม่เพียบ Full HD 79 บาท ที่ doxilla.com